เดี๋ยวมันหา
เฮ้ยหาบักมุม สุขสบายดี เอฟ ซี ที่น่ารัก และท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง เขยหล่าพาแซ่บ ซ่องพากิน สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเนาะ สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน แต่บ่ได้หาไกลดอกมันเนี่ย
นี่เรียกคนเราจะเรียกคนแล้ว
ใจ มาไปทางไหนแหละเดี๋ยวนี้ หึ ใช่เลย ง่อยกินข้าวเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วแต่ว่าสิมาเบิ่งผู้ซินตึกแหก่อนว่าซั่น จังสิจังสิให้น้องเผือกไปส่งบ่ล่ะ อีเผือกว่าสิไปส่งอีร้อยสบายดีไปลงลูก
สวัสดีป่าลุง
นู่นเนาะอ่ะ <laughs> เป๊ปซี่เป็นเห็นยัง
นอน
มาดูพี่น้องบานแรก
อีเบื่อก็เฮ็ดแบบนี้เลยแบบได้เคยเฮ็ด
บานแรกที่มันบ่
มันเห็นถึงบ่ไร บ่ที่ลงบ่เฮ้ย
บ่มีลงหลายหนาว สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคนมาพบกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
โอ้ย เกือบเป็นโทรศัพท์หลุดมือ
บานแรกพี่น้อง
เด้
อันนี้เขาตึกแบบย่านน้ำ เพราะว่าอากาศตอนเช้ามันเย็น
ใส่เอียงเลยย้อยเอียงมาเลยนะ บักนาคแลนมาตำหื้อห้องได้นี่พี่น้อง
ขนาดยังบ่ทันได้เอาขึ้นเมิดได้นี่ปลาเฮาน่ะได้ละหนึ่งตัว
ใส่เลย
มานมานพี่น้อง ให้อยู่ให้กินยามเช้าๆ นะ
เอาอีเบื่อคือขิงได้
มารุ่น โอ้โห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 
ยังคือจับแหอยู่ถึง
เฮ้โห มีไหม
เด้นะปลาหรอแม่นี่
โอ้
ใส่อีลอยเห็นบ่
บาทเลขได้นี่นะพูนะ
เอาน้ำใส่นี่เลย
โอ้ บาทเลขเท่านั้น พี่น้องผู้
ท่านผู้ชม
แค่บาทเลข
เก็บมาทำไมเถอะ
ก็ไปกันนำกันนี่
เอ้ ยมันสิลงน้ำแล้ว
เอาจิน
โอ้ เฮ้ยลงมาใกล้ๆนี่พี่
เออ
น้ำ
น้ำปัก บางพระเด้อเกือบจนสูงน่ะ
บ่คิดว่าสิมีปลาขนาดนี้เลยพี่น้อง
คิดได้ไงป่าปล่อยคุณศีล
อ่าปลาปล่อยไปดิ อืมปลาพี่น้อง บาทแรกเท่านั้นยังขนาดนี้
ขนาดเด้อ
อืม เอาสิมามิน ทำมันได้
เสียงอะ
โอ้ยกระเดียวเสียงกระตด
ไฟสะตุด
เผือ
มีแต่โตงามๆนะ พอดีปิ้งก็ได้แกงก็ได้ทอดก็แซ่บ โตงามๆ
โรยเอาลงนี่นะมันสิตาย
เนี่ย เอายังลง
ปลา
เอาบ่เห็น เอาลงเห็นยัง
เอาลงโดดหน่อยๆจะไปปล่อยวะ
น้ำสิแห้ง
ไปปล่อยน้องใหญ่ซะ น้องใหญ่
ให้จังกระตึกไปปล่อย
ไปแล้วแล้วลงมาไว้เลย
ก็ดำก็มาหมดเลย
อันนี้สิเป็นปลานวลจันทร์ลาบกินก็ได้
โอ้ยนั่นอีก เอาอย่างลง
ขัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง อืมหลายอีหลีได้ ตอนตึกตอนน่ะตึกบ่ถือมันเนาะมันยังน้อยแฮง ปลาตะเพียน
บ่ได้นะมันก็บกกว่าเก่า
บาทนี้รถบาทเดียวเป็นสิบเป็นเศร้า
ทั้งถิทั้งเงินสิขู่มาสินี่
เก่ง
มันจะเป็นยังไง นะ คือบาท
นี่ ยกเล็กอะไรอีหยังดินี่ห้วย อยู่ในขี้ต้มนี่ก็มีปลา
ลูกเล็กคือมือบาท
มันก็เกินไปดอกหยัง
ลูกเล็กคือมือบาท
ว่านี่ดิมันตำเหล็กอีกตั้งหัวเหล็กต่อเหล็ก
เรื่องอีร้อยถอยมาพี่ เดี๋ยวหนูหน่อยไปตากล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนน้องสาวละ
แรงน้ำ
อยู่อันนี้
เห็นข่อยอยู่หรอ
เห็น
เออระวัง
ไปขี้ก็ยังแรงน้ำ
ระวังโทรศัพท์ตก ตะพังหวยนะ กิน คือว่ามัน บ่มีปลานีติเนาะ ปลาจากจากถุง เลาะๆไปตามใกล้ๆนี่แหละห้ามบ่อยากลงน้ำมันหนาวย่างมา
อยากไปบ่ได้
ระวังสลัดเด้อ อีกหน่อยนึง เออเปิด
พี่เขาห่มพี่พี่
มันไปไกลหมดได้ดอกมันตอนนี้ นะตึกตักตึกตักเลยพี่น้องเลย
อีเอี้ยงก็มาซองกินอยู่
อื ม
มันบ่กินดีหลอย พูดนะโอ้พูนี่นี่นี่ ถึกเลย
มันเกาะ
บาทนี้คือว่าอยากตึกตักปานใด อืมบาทนี้บ่อยากมา
ได้แต่ขี้เหงื่อ
แสดงว่ามันไปอยู่ทางพุ่นแล้ว
อืมทางนั้นพูน มันน้ำสีเหลืองๆดีทาง
อืม
อืม ต้นตัวนอนในขี้ดินนะประดามปากมันคือสีสมๆจะคือสติ๊กนี่
ตัวใดเดี๋ยวนี้
อืม
นี่นั่น
ตัวใดนอนในขี้ดิน
นั่นในขางมือจ้ะนะ
นี่
อืม
โอ้ ไป
ดีเอียง ดีเอียงงั้นนะ แล้วกินนะอ้าปากแล้วก็ตากเด็ด
อืม
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนเห็นนะ
นอนพิงแดดบ่
ตากเด็ดอยู่ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวคนเห็นอ่ะ
และนอนพิงแดด มันหนาว
ยืนแล้วก็ อ้า โอ้ย
อืม
ยืนเลยค่ะ
ได้อยู่ในกกม่วงอันนี้ ตลกตลก
อืม
เจะไปเห็นอะไรป่าป่านี่
จ้า
เอาไปต้มบ่
น่ะ
เอาไปแกงบ่
โอ้
เออ
ต้มปลาขาวบ่
เราจะกินแกงเสดน้ำนี่ก็ได้
พอพอพอแห้งเลย
ทอดเอาบ่ซะ เนาะอีก
ทางนี้บ่
<laughs>
ไปอยู่ทางนี้บ
อย่า
่
เลย
เออเอออันนี้มาอยู่ทางนี้ลี บุบบับบุบบับโอ้กุ้งตัวใหญ่ลี
นิสัย
ไปเลย
อุ้ย
สงสัยมาอยู่ทางนี้พี่น้องตึกตักตึกตักตึกตักอยู่ น่าน่าน่า
ปลาโต้ผู้ผู้
บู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 ปาด
ผู้ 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 ผู้
<laughs> มันดีดกับตาพอสิน
อืม
บาดชุดท้ายตัวนี้
หลายเนาะไปลำ
ของดีของอิหยังเต็มเลย
ปลาโต้ถือลายดีบาทนี่
ปล่อยน้ำกะมี
เอาน้ำก็มีอยู่
อื
โอ้ย
ม
โอ้ย
ปลาตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่ก็มีเนาะ
ปลาขาวมัน
บ่ โอซินตัวน้อยใหญ่ใหญ่ได้
เออปลานะมันมักใหญ่อยู่ดอกปลานะ
ปลาขาวมันใหญ่เร็วพอปล่อยเนาะ
อืม
ถ่ายรูปให้หน่อย
มันได้กินไว้ได้ปลานี่
เห็นอยู่
เห็น
เห็นอยู่ปลานี่
เห็น
อ่าตุ๊ เป็นตะปอยปลานี่ตั้งเขาเอามาขายแล้วชื่อแต่ปลานี่แหละ
ผู้ซินเอาไปเมียนนะแม่ตัวใหญ่ๆนะ
มันใหญ่ไว
เอาอยู่
เอา
เจ้าสิกินตัวใหญ่นี้หรือกินตัวน้อย
กิน โอ้ยเขากินผู้น้อยเขากินตัวน้อยใหญ่
เจ้าสิกินตัวน้อย
ใหญ่
กินตัวนี้ อันนี้ปลาข้าวมันพี่น้อง
มันคือตัวใหญ่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เนี่ย <laughs> ตาย
ปล่อยตัวน้อยมันแล้วยังมาตึกไปปล่อยน้องๆบ่ใหญ่ดอกตึกไปปล่อยน้องๆแต่
นี่เด้สะ
แต่ว่ามัน นี่ตัวนี้อันนี้ก็ปล่อย
ปลาที่อันนี้นะปล่อยน้อง
โอ้ป่วย
ซ้ำสิใหญ่แล้ว
น้ำเด็กใหญ่อยู่มัน มันหักหึงมันนองมันบ่มีชาน
อืมมันบ่มีซานแถมบ่มีแนวให้มันกิน
อืม
เหี้ยกินหยัง
ไม่ติ้งมาเลยเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยเหี้ยมากินหมดไปสิ้นซะพ่อ
เออแนวมัน
ยังไม่อยากกินข้าว
ปลา พากันปบไปทางนั้นเจอพี่น้องเอ๋ย
ไม่อยากเห็นหยัง
เต็มเต็ม
อือด้านน่ะบ่อยากมีสิบกระเป๋าหัวสินอยากจุกเอาเงินไปซื้อขนม
อืม อืม
อืมมัน
ไปซื้ออาหารหมอกิน <laughs> เถอะ
มีแต่ปล่อยแล้วบาด พ่อเลย พ่อบ่ป้าทำ
ละ
นู้ยพอแล้ว
กินบ่หมดดอกเนาะ หลายโพดเลย ปล่อยอย่างเดียวโอ้ถึงมาหลายโพดแล้วบาด
ไว้ให้มันใหญ่แล้วก็มาตึกกิน
เออ ปล่อยกับมันสิไปไส
แล้วก็ไปซื้อปลาตะร้อยมันใหญ่แล้วมันก็มาตึกกินตึกกิน
เออ ปล่อยไปก็สิคือเก่า
ทีละสามถุง อีเอียงก็ยืนตากแดดอยู่
คันไปตึกปลาธรรมชาติถึงนี่จะห้อยเนาะ
โอ้ย มันก็คักแล้ว
ตึกมือแล้ว
อีเอียง
หนาวก็บ่หนาวแล้ว
พอแล้วป่าให้มวนอย่างเดียวเลย บ้านนอกนี่ปัดป้าก็อันนั้นอยู่เนาะมันก็ตัวใหญ่อยู่แต่ว่า
มันมีมันมีซ่านเหล็กเด้ มันมีหมองหากิน
ตัวกับกล้วยกับกล้วยกับปลาดู
อันนั้นปัดน้ำปัดขุ่นนี่ ไว้แต่นาตัวใหญ่ก็ อันนั้นมาตึกแต่นามันมีแต่ตัวน้อย โอ้
แม่ติ้งไป อึใส่เลยนะ
เอาตี หมดเลยบ่
แม่ติ้งเจ้า
สามบาทพี่น้องเอ้ยตึกนะ สามบาทพอ
จามบาทได้อยู่ประมาณ
เบิ่งเขาสิให้เบิ่ง
ถูก อื
นี่พี่น้อง
ม
สามบาท ได้ปลาประมาณสองโล ประมาณนี้เนาะ
มาไอ้นี่
ปะ ลาเลยพี่น้อง พ่อเลยได้ตึกสามบาท พ่อบอกมาเบิ่งคันบ่พ่อตึกอีกสิยากหยัง <laughs> พอแล้วก็เมื่อ ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่แหละจัดไป สามบาท พอเลยพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี